ทำเสร็จปุ๊บกินปั๊บไม่รอใครแล้วนะ
เสือ
ทำเสร็จปุ๊บกินปั๊บ
เสือ
วันนี้น้องเล็กกลับบ้านแล้วน้องเล็ก
มาเด้อ
อ้าวตุ้มโฮมยามเช้า
พ่อกระทุ่มมากินข้าวต้มอันนี้ล่ะ
ไป จะได้ไป
ขัดห้องน้ำ
คอยไปมาแล้ว
ทำไมไปขัดก่อนเขา
อ้าวก็ห้องใครห้องมันไง
ไม่ขัดพื้นขัดอะไร
ไม่ขัดหมดเลย ขัดหมด
นั่นเลย
วันนี้ขัดให้มันเสร็จสับเรียบร้อยเลย
แล้วก็ปิดอุปกรณ์เลย
ปิดอุปกรณ์เลย
พร้อมใช้งานพร้อมใช้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานบอกโอ้ยอย่าเพิ่งใช้เลย
พวกเราทำก่อน พวกเราทำก่อนเราลองนั่งก่อนไหม
ไม่ค่ะ ไม่
ฮะ
พร้อมใช้งานหรอกแต่ว่า
เราลองนั่งก่อนไหม
ลองนั่งก่อนไหม
เราต้องทำพิธีเปิด
อยากเลยเนี่ย
โอ้ต้องไปนั่งก่อนเนาะ
ทำวิธีปิดเปิด
ปิดเปิดแล้วเนาะ
ไป ดาด้ามายัง
พิธีทำ
แล้วพี่แอนน่ะไหนอ่ะ
เออ ฮะ
ของเจ้าอ่ะ เห็นทอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ฮะ
อันนั้นก็ต้มกุ้ยบอก
ต้มกุ้ยแต่เราใส่โน่นใส่อีกอีกซ้อนเชิญอะไรมัน
ไป
อายไม่ได้หรอก
กินข้าวกัน ข้าวเหนียวลวกผักเลย ข้าวเหนียวจิ้มเกลือเลย
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ไหนได้ทอดอะไรมาเอามากินกับข้าวเหนียวดิ
สวัสดีค่ะ ฮะ
สวัสดีค่ะ
กินกับอะไรนะ
ข้าวเหนียว
เอาอยากอีหลีบ่
อ๋อเดี๋ยวไปเอามาให้
ไปวิ่ง
อีหลีบ่เนี่ย
ฮะ
ฮะวิ่งเหรอ
เจ้าอยากกินอีหลีบ่
ไม่เห็นแกทอด้น่ากินอยู่ในกระทะแสดงว่าเห็นจุนจมบ่อยใช่ไหม
โอ
โอ้ เขาเห็นหอมอยู่แต่ว่าอันนั้นเขาว่าอ้าวกินเอ็กกินไปเลย แบบนี้บอกข้าวต้มนะกินแบบนี้บอก
ใช่
ใส่แบบนี้บอก
อือหือ นะ
กินข้าวแล้วนะ
มันยาก คือพวกอะไรเผ็ดเหรอ
ไปกินเร็วๆ
ร้อนปาก มาเด้อมาเด้อ ก็เราลงไปห้องน้ำ
เออ
ผัดไปให้เป็น ว่าผัดแบบนี้ให้ เหลืองเลย
เยี่ยมไปเลย เขาแกเดินไปเอาขากล้อง
ถ้าขับรถ <coughs> ไอ้เปรี้ยวมาขับรถไปมัน ไปเอาไปประกอบ
ไปกันตรงนี้นะ ไปเจอคนนี้ อืมมาเย็นเลย พ่น
ร้อน
พ่น พ่นควัน
ต้นควันเลยว่ะ
อืมอ๋อ
ถ้าเรากินข้าวต้มนี่หว่า กินข้าวเหนียว
เขากินข้าวเหนียวแล้ว
อืมกิน
นะพอกินข้าวเหนียวด้วยกินข้าวต้มด้วย
กินข้าวต้มค่อยไม่อยู่
เออ เสือ
ถ้าเป็นตอนแรกใครเยอะ
เสือ
เดี๋ยวยังทำงานไม่เสร็จ อันนี้แล้ว
เดี๋ยวก็แล้ว
อืม เดี๋ยวชีวิตยูทูบกินข้าวก็ต้อง มีมือถือด้วย
ค่อยไม่ขนาดนั้นเลย
สวัสดีค่ะมาเด้อกินข้าวตุ้มโฮมยามเช้า
เสียเวลาขนาดนี้
เฮ้ยอย่าว่าแต่ขนาดกินข้าวเลย
อืม
ขนาดนอนก็ยังมีมือถือ
ต้องพูด ผมค่อยเอาไว้ครัวนะค่อยมันจะเข้ามาเลย ไว้ข้างนอกเลย เขาบอกว่า
อ๋อ
ถ้าเราเอาโทรศัพท์ไว้ใกล้เราอะ นอนละ ได้คนหนึ่งบนที่นอนยาก
โอ้ยค่อยอะเต็มเลยข้างนอนเลย
มันมีสารอะไรนะที่แบบ
ขึ้น
เนี่ย
ขึ้นมันเข้าดัง
เข้าไปในร่างกายเรา และอย่างหนึ่งเมื่อเช้าค่อยลงไลฟ์จบแล้วค่อยก็ดู ว่าหมอเนาะเขาให้คนที่นอนไม่หลับ
อืม
เขาจะขายยาเขานั่นแหละ แต่หมอเขาวินิจฉัยว่าคนที่นอนไม่หลับอ่ะ ตอนเช้ามาแบบว่ามันเป็นการขี้หลงขี้ลืมอะไรเยอะแยะเลยนะคนที่อาการนอนไม่หลับ เราก็พยายามอะนอนให้หลับแต่หนูไม่ต้องกินยาเลยนะ เอ็นหลังปุ๊บหลับเลย
หมกปลาป่นปลาเรา อืมยาก
อันนี้เดี๋ยวหมอหนูให้ย่าบอกว่าเอาไว้ให้คนอื่นกิน
อืม กินรสอุ่นรสก็เยอะ ต้มผักกระเนียงก็มันนะ ก็จับแบบนั้น มาเส้นก็จับมา
ซื้อมาให้กิน
ก็ซื้อมาเดี๋ยวซื้อคนมา
อู้ ตอนที่เราทำอย่างนั้นไงเราเรียกว่าทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
เราไปกินเรื่องนี้ไปกินเส้นนี้นี้
อืมหมกปลา กินรส
ไปกินก็ไปอุ่นนะ
อืม
แต่ป้าชาวบ้านนะเรื่องอาการนอนไม่หลับนะไม่มีหัวถึงหมอนหลับเนี่ย
ตัวเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ตอนนี้สวก็ได้เวลาตุ้มโฮมแล้วนะคุณผู้ชมนะ
มามามา
เสือตกใจกินข้าว แต่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมโมโนมชาแนลนะฮะคลิปที่2 ของเช้าวันศุกร์นะครับผมนะฮะ
เสือตกใจกินข้าวแต่เช้า
ถึงกับตกใจนะครับอยู่ๆเดินมาที่ครัวกลางนะฮะนี่นะครับตุ้มโฮมกันแล้วนะฮะ
มันเช้าที่ไหนดูนาฬิกาสิ ยอด
นี่ไง
มันหมูสามชั้นนะเนี่ย
อ่ะกินดูย่ากินดู
อ๋อ
อืม
ข้าวมีเนาะ
มีเมนูผัดผักนะเมนู
นี่ไงข้าว
ป้าชาวบ้านหิว
ปลาหมึกทอดนะฮะดาด้าทำอะไรดาด้า
เออ ชิมดูชิมดู
อุ่นป่นเขียดอ๋อที่เขากินกันเมื่อคืนนะฮะ
ไม่อิ่มเนาะมันน้อยแต่เอาให้มัน
แล้วก็กินให้เป็นนะ
ไปกินเยอะ
มาที่เลยอ่ะ
เอามาอัปเดตเรื่องนี้นะฮะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เรายังไม่ได้ พาคุณผู้ชมมาดูนะนี่คือตู้แช่นะจากคุณแม่เพชรสมร
ไม่รู้
อืม
ชัยพรนะครับ
ค่อยมองคิดว่าพี่แอนทำปลาท่องโกให้กินอยู่
ก็
อ๋อ
ตอนนี้ได้ใช้งานแล้วนะครับผมจากที่มารับประมาณสัก2
อืมอร่อย
ชุดนะแล้วก็ขอบคุณนะ
บ้านนี้ไม่ต้องช่วยฉันทำนะ
ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะคุณน้อยลีนะสำหรับ
สบาย
ให้หุง
อาหารทะเลนะฮะที่สั่งผ่านป้าแตนมานะครับผม
ไม่ต้องล้าง
ที่อุตร รู้แต่ว่า
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมร
ณตอนนี้นะจำนวนที่
หนูต้องกินน้อยเอาเฟรมเฉยๆ
เยอะขนาดนี้คาดว่า
กินมาแล้ว
ว้า
เราจะสามารถกินได้จนถึงสิ้นปี
มาว่ากัน
กินตั้งแต่เช้าแล้วหิว
นะคุณผู้ชม
อันนี้ข้าวเฟรมเฉย
เผลอๆอาจจะยาวไปถึงปี69ก็ได้นะฮะ
ๆอืม มาเสือมาแล้ว
อัปเดตก่อนจะ10 นาทีค่ะ
เร่งแล้วตอนนี้จะเข้าตรงไหนชายน้อย
ขอบคุณพี่น้อยดีเนาะ
คุณน้อยวี
น้อยดี
เมนูลูกชิ้น
เอานี่ไงก็ได้ไม่อุ่นเหรอ
นี่ เราจะ ก็
ไม่
เอา
นะ
ไม่อุ่นเราออกมาใหม่
ตรงมุมนี้ดูนะจะได้เห็นหน้าสวขาวๆนะ
กินแบบนี้เหรอ
มันต้องมุมนี้ถึงจะขาว
เราไม่กินอาหารมันหนีเรากินอาหารหมัก ให้ขาอย่างนี้ แบบนี้แบบนี้
คนที่นั่งข้างหลังอะต้องนั่งตัวตรงคนนั่งหน้าต้องนั่งตัวงอ
ฮะ
จะได้เห็นทุกคน
ไม่รู้มันทั้งซึ่งสองฝ่าย
อันนี้นั่งตัวตรงบ่
สองฝั่ง
เสือนี่นั่งตัวตรงบ่
ใช่แต่คนข้างหน้าก็ต้องงอๆนิดนึง
ย่าที่งอ
ง
มันไม่เห็นปล่อย เออเออก้มงั้นแหละ
เวลากินข้าวให้ก้ม
เออ
อย่างนี้เลยเหรอ
แบบนั้น ภาพจะออกมาสวย
เออ
ดูมุมกล้องให้แล้ว
ทำให้กินยังทรมานมานั่งกินยังทรมานอีก
ไหนดาด้าเป็นยังไงเลยดูอะไรจะอุ่นอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
น่ากลัวจังผมก็ขนลุกแล้ว
อ้าวขนลุกทำไมของแซ่บอีสานนี่ คน คนเทศ
เปลี่ยนพร้อม
หอมนะก็เอามา หอมนะก็อุ่นมากินรส เฮ้ย
นี่แหละหม้อข้าวต้มอยู่นี่วะ โอ้ข้าวต้ม
ถึงกับตะลึง
ถึงกับอึ้งเลยข้าวต้ม
เป็นไงล่ะใจน้อยเห็น หม้อข้าวต้ม
อึ้งเลย
อึ้งเลย
ต้มเยอะก็เหลือ ต้มน้อยแย่งกันกินเนี่ย
แค่นั้นแหละพอดีแล้ว
ไอ้มันไม่ได้กินแต่ข้าวต้ม
เอาไปนะไปนะไป
อืม
ไม่ได้กินเจ
ไม่ได้กินเจ
อ๋อกินเจพูดผิดไป
งงเลย
เขากินเจ โอ้ย
พูดสลับเลย
พูดสลับ
ตัวใครแย้งพูด
ตัวเขาแย่ง
FC ดาด้าเนี่ย ตายแล้ว
อันนี้คืออะไร
นี่ของพี่แอนเลย
อร่อย
อะไรถามเขาดูดิ
กินเลย
โปรตีนเกษตรทอด
หมูเจบอก หมู
อ๋อ
หมูเจ
เจ
หมูเจพูดง่ายๆคือหมูเจ
หมูแผ่นเจชิมดู
เหมือนของจริงไหม เหมือนอยู่นะ ข้าก็ว่าเหมือน
สามชั้น
อืมอร่อย ยังไงแปลงเจก็มีเขาไป
แกงเจ
แกงเจ
โอ้
เขาไปทำยังไงเขาก็ทำเป็นเนาะ
อืม
เอาถุงไหนทำ เอาถุงไหนทำ
เป็นของสำเร็จนะ
ฮะลืมเห็น
อะไรอ่ะ เหลือจากวันนั้นเหลือจากวันนั้น
สุกี้
พูดจะตกใจ
หมูกระทะวันที่ เรากินกันเมื่อวันอะไร
ไม่น้อย บ้าน้อยแล้ว
อืม
เมื่อวันพุธ
อืม
โอ้ วันอังคารพุธผิดวันอังคาร
ไม่กับข้าวมันเยอะก็เลยยัดตู้ไว้วันนี้ไม่มีเราก็เอาออกมา
แต่เราก็ไม่ทิ้ง
แต่ก็ไม่ทิ้ง
ทุกอย่างที่ได้มาไม่มีการทิ้งนะฮะ
แม่ FC ให้ไม่กินมีกันทิ้ง
ไม่มีนะฮะกินหมดทุกอย่างนะฮะ คิดถึงเพื่อนจังเลยอ่ะถึงไหนแล้วเนา
พยายาม
อืมอร่อย
ะ
เอาข้าวเหนียวให้ปั้นหนึ่ง
ถึงน้องสาวน้องสาวเจ้าโทรหาหรือยัง
คู่หูถึงไหนแล้วเนาะคู่หูเนาะ
ขอข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
โอ้โหเสือไม่อยู่วันนี้
นี่
ปุ๊ลากลับบ้าน
ฝนตกเหรอ อืม
ฝนก็ตกขับรถดีๆเด้อ
อร่อยนะหนุ่มเจ
เออปุ๊ขับรถดีๆเด้อปุ๊
มาเด้อกินข้าวเด้อปู
ปุ๊
พูดคนนี้ดีกว่า
ขับรถ ไม่ต้องแรงเพราะฝนตกแต่อย่าให้ใครแซง
อืม
อืม
ถ้าไฟแดงนะรีบเบรกนะ
อืม
เออเออทำของตรงกันนี่
บอกแค่ว่า